สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านค่ะ วันนี้ทุกท่านอยู่กับวนิดาที่หน้าร้านแทรกเตอร์ฟาร์มขอนแก่นนะคะ เติมสต็อกอีกหลายรายการนะคะ คันนี้ขอแนะนำเป็นตัว L ห้าศูนย์หนึ่งแปด SP นะคะ รถจดทะเบียนปี หกสี่ นะคะ หมายเลขที่ สองศูนย์เก้าสอง นะคะ ประจำการที่ร้านแทรกเตอร์ฟาร์มขอนแก่นนะคะ คันนี้เปิดราคาถูกนะคะ ดาวน์เริ่มต้นเพียงแค่ สี่หมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะ เปิดราคาที่ ห้าแสนสองหมื่นห้าพัน บาท ดาวน์ที่ สี่หมื่น บาทนะคะ ลูกค้า ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับยางหน้าสวยนะคะ ยางหลังยังใช้งานได้อีกนานนะคะ เป็นรถสีเดิมทั้งคันนะคะ ท่อนเกียร์ท่อนคลัตช์ยังไม่ได้ตัดนะคะ L ห้าศูนย์หนึ่งแปด SP นะคะ ตัวนี้รองรับน้ำมัน บี ยี่สิบ นะคะ ท่านไหนอยากจะได้รถแทรกเตอร์ไปใช้งานนะคะ ตั้งงบดาวน์ไว้ไม่สูงนะคะ แนะนำเป็นรุ่นนี้นะคะ หรือว่าคันนี้เลยนะคะ ดาวน์น้อยๆเพียงแค่ สี่หมื่น บาทนะคะ ทางร้านตรวจเช็คให้พร้อมใช้งานนะคะ ที่สำคัญมีรับประกันหลังการขายด้วย ในส่วนที่อะไหล่ส่วนไหนที่ชำรุดสึกหรอแตกหักนะคะ ทางร้านจัดการเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะคะ ให้เอาไปเริ่มต้นใช้งานได้เลยนะคะ ในราคานี้ ห้าแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ดาวน์เริ่มต้นที่ สี่หมื่น บาทค่ะ ลูกค้าสนใจก็โทรสอบถามได้เลยนะคะ ที่เบอร์นี้ ศูนย์เก้าสี่ สองหกสี่ ศูนย์เจ็ดเก้าแปด ค่ะ ศูนย์แปดห้า แปดห้าสอง เก้าห้าหนึ่งห้า ค่ะ ศูนย์หกห้า สองแปดสอง หนึ่งหกแปดแปด ศูนย์หกสอง แปดหกสอง สองหนึ่งเจ็ดห้า ค่ะ รถประจำการที่ร้านแทรกเตอร์ฟาร์มขอนแก่นนะคะ โทรสอบถามได้เลยนะคะ หรือแวะมาชมที่ร้านแทรกเตอร์ฟาร์มขอนแก่นได้เลยนะคะ ร้านเปิดทำการทุกวันค่ะ